โอเคยัง อ่าโอเคนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาวมีรถกระบะออโต้สี่ประตูมาแนะนำนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นหน้าหมูป่าแล้วนะคะ สังเกตง่าย ๆนะคะ คุณลูกค้าหน้าหมูป่าจะมีเขี้ยวตรงนี้สองฝั่งนะคะ จะมีเขี้ยวเหมือนหมูป่านะคะ จะมีเขี้ยวเหมือนหมูป่าเลยนี่นะคะ เราสังเกตดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว Entry แล้วนะคะ ลูกค้า สองจุดสี่ นะคะ เป็นออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ แทมแทมแทม จะมีจอให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ซึ่งของเราเปิดราคามาไม่แรงนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ เราดูบอดี้ด้านในนะคะ สภาพการใช้งานสวยเดิมนะคะ ไม่ช้ำนะคะ สวยเราเทียบกับป้ายแดงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเราดูนะคะ รอบๆคันเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกค้าอันนี้เป็นรถ มือเดียวป้ายแดงนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ คุณลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคันนี้นะคะ สังเกตดีๆนะคะ รถเรามาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ น้ำมันจะเต็มถังอยู่นะคะ สังเกตนะคะ มีมัลติฟังก์ชันอยู่ที่พวงมาลัย ลูกค้าดูนะคะ ในการใช้พวงมาลัย คือสภาพยังคงเดิมนะคะ รถใช้งานมาไม่หนักนะคะ คุณลูกค้า เราดูกันนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลัง เราดูด้านหลังนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า เราดูเบาะดู สภาพใช้งานแบบไม่ช้ำเลย มีที่พักแขนด้วย เห็นไหม เห็นไหม มีที่พักแขนด้วย เบาะหลังคา หลังคารถก็ไม่ช้ำนะคะ อ่าวางมือกล้องให้ลูกค้าดูหลังคารถหน่อย เป็นไงคะคุณลูกค้า สภาพเทียบป้ายแดงได้เลย นี่เราเห็นสภาพเดิมๆเลยนะ รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อันนี้เอามารีวิวให้คุณลูกค้าดูก่อนนะคะ จะปีใหม่แล้ว เดี๋ยวลูกค้าไม่มีรถไปเที่ยว ไม่มีรถกลับบ้านกันนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นยาง จะมีแคลิบอยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่เอาแคลิบอย อันนี้เราก็ถอดให้ได้นะคะ แต่ว่าพี่ดาวแนะนำเลยว่าแคลิบอยตัวนี้สวยนะคะ ราคาก็แรงด้วย ถ้าขายก็ได้ราคาอยู่นะคะ เรามาดูยางกันค่ะ ยางตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ คุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คุณลูกค้าเป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ยางมิชลินด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้ยางใหม่เลย มิชลินด้วย ดอกยางอยู่ครบ ใครสนใจนะคะ ทักมาหาพี่ดาวได้นะคะ อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ไม่ใช่ความรักเข้าตานะคะ ที่ฝุ่นเข้าตา <laughs> อันนี้นะคะ ตัวนี้มันเป็นตัว สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะลูกค้า ราคาเราเปิดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ใครสนใจ เดี๋ยวพี่ดาวจะทิ้งเบอร์โทรรายละเอียดไว้ในรายละเอียดให้นะคะ อย่าลืมนะคะ รถจอดอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์สำเพ็งสองนะคะ ติดต่อสอบถามพี่ดาวได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ดาวในช่อง YouTube ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ